เรียนอยู่สาขาการท่องเที่ยวของ BP ค่ะ เราชอบในสาขา tourism อยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเรียนค่ะ หนูมีแม่เป็นไอดอลนะคะว่าแบบหนูต้องได้ภาษาแบบแม่อะค่ะ แม่ชอบไปคุยงานกับชาวต่างชาติใช่ไหมคะ แล้วหนูอะจะขอแม่ติดไปด้วย เวลาเห็นแม่คุยก็คือแบบเฮ้ยเท่อะหนูอยากเก่งภาษามากค่ะ เราพูดไม่ค่อยได้ เขียนไม่ค่อยได้ แล้วก็ฟังไม่ค่อยออกค่ะ พัฒนาขึ้นมากค่ะ จากที่ไม่ได้อะไรเลยก็คือตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกจนกว่าเราจะเก่ง เพราะเรียนที่เนี่ยค่ะเขามีอาจารย์ชาวต่างชาติให้เราคุยได้ เราคุยผิดเขาก็จะไม่ว่าค่ะ แล้วเขาก็จะแก้ด้วยว่าเราผิดตรงไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยค่ะ เรียนที่นี่ก็ไม่ค่อยเครียดนะคะ ในคลาสเขาก็คือจะแบบให้โอกาสตลอดค่ะ ก็คือแบบถ้าเราผิดเขาก็จะมีโอกาสให้เราได้แก้ใหม่ หนูชอบที่ออกทริปอะค่ะ ออกทริปดูงานที่ Holiday Inn พัทยาค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ได้อบรมดีๆ ได้เรียนรู้งานที่เขาทำกันนะคะ มีภาษาด้วย แล้วก็เกี่ยวกับการโรงแรม การท่องเที่ยวว่าแบบเราควรต้อนรับฝรั่งยังไง เขาจะมีรุ่นพี่เหมือนเป็นไกด์ให้เราอะค่ะ เขาก็จะอธิบายว่าความสำคัญของสถานที่นี้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมพี่เขาทำได้อะเราก็อยากทำได้แบบพี่เขาบ้างค่ะ ถ้าเราไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ เราอะได้ภาษา แล้วมีคนหนึ่งเขาแบบมีประสบการณ์ เขาไม่ค่อยได้ภาษาเหมือนเราอะค่ะ เออเราได้ภาษานะ เราสามารถคุยกับชาวต่างชาติได้นะ เพราะยุคสมัยเนี้ยภาษาเป็นที่หนึ่งค่ะ